ถ้าที่นับวันนี้เนี่ยมี 17 เพลง
แสดงว่าวันอื่นจะมีมากกว่านี้เหรอคะ
ก็คืออย่างเงี้ยคือเวลา musical มันเกิดใหม่เนี่ยเวลาแบบแต่งเสร็จแล้วก็ยื่นให้เขาดูเนี่ยมันก็ยังต้องเติบโตด้วย เพราะว่าเวลาเราซ้อมไปเล่นไปเนี่ยเราก็เห็นว่ามีที่แหว่ง เช่น ตรงนี้น่าจะมีอีกเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงที่ ทีแรกมันมี 12 เพลงเนี่ยตอนนี้มันมี 17 เพลง เพราะเพลงพวกนี้มัน เติมมาทีละนิดเวลาเราเห็นว่าโครงสร้างมันไม่สมบูรณ์แบบ
หากเพียงฝันใฝ่ อยากจะได้เป็นอย่างใครใคร อยากมีผิวขาวละไม ใส่ชุดที่งามจับใจผิดไหมเรา
คือจริงแล้วนะครับเด็กทุกคนในโลกเนี่ยจะมีบางวันที่เขารู้สึกว่าทำไมเขาไม่เหมือนคนอื่นคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กที่มีปัญหาอะไรก็ที่ทุกคนน่ะจะมีความรู้สึกอันนี้สักวันหนึ่ง คือเรยาเนี่ยเป็นตัวอย่างของ คนที่มีความรู้สึกอันนี้แล้วก็ตัดสินใจที่จะเอาความรู้สึกอันนี้มาเป็นกฎของชีวิตว่าจะคว้าเอาให้ได้ ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้คล้ายๆเป็นเพลงที่ ต้องอธิบายบุคลิกของเรยาอย่างชัดแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ต้องทำให้คนดูเนี่ย รักเรยา ในเวลาเดียวกันที่อธิบายความร้ายความเลวของเขาต้องทำให้คนดูรักเขาด้วยต้องทำให้เนี่ยคนดูต้องเข้าข้างเขา ผมก็เลยตัดสินใจว่า เพลงนี้จะให้เรยาร้องตอนเขาเป็นเด็กเป็น flashback แล้วก็จะใช้ทำนองที่แบบหวานมาก มันเป็นเพลงที่จริงๆแล้วเป็นทำนองที่จำง่ายนะครับแต่ว่า ดนตรีชิ้นนี้เป็นดนตรีที่ฝ่าฝืนกฎของการแต่งเพลงหลายกฎ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับคือก็ต้องแต่ว่าต้องใช้ภาษาทาง เทคนิคนิดหน่อยนะครับคือฮุกของเพลงนี้คือทำนองหลักของมันเนี่ยมันอยู่ใน A flat ทำนอง A มันอยู่ในคีย์ของ A flat เพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีป๊อปปกติเนี่ยก็แปลว่าต้องอยู่ในคีย์ของ A flat หมดเลย ตั้งแต่ต้นจนจบคืออย่างเก่งก็เข้าไปในคีย์ที่ใกล้ A flat เช่น E flat หรือ อะไรอย่างเงี้ย หรือ D flat คือคีย์ที่แบบอยู่ในคือถือว่าเป็นญาติใกล้ใกล้ชิดของ A flat นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือ แม้ว่าฮุกจะอยู่ใน A flat เนี่ย ผมทำให้เนื้อหาของเพลงทั้งสองท่อนเนี่ยอยู่ในคีย์ที่ห่างไกลจาก A flat มาก แล้วก็ พอกลับมาที่ฮุกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนคีย์อย่างดื้อมาก ซึ่งคนฟังเนี่ยจะสะดุ้งทั้งสองครั้ง คือแม้ว่าคนที่ไม่รู้ดนตรีเนี่ย จะถามว่าเอ๊ะกลับไปตรงนั้นได้ยังไง กลับไปได้ยังไง ทำไมทำนองมันกลับไปได้ คือแล้วก็สาเหตุที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ยก็คือเพราะว่าการที่สองท่อนเนี่ยอยู่ในคีย์ที่ห่างไกลจาก A flat แสดงถึงความห่างไกล ของนักแสดงว่าเขาเนี่ยอยู่ไกลจากสิ่งที่เขาอยากได้ในชีวิตมากแค่ไหน
ได้พบสิ่งดีๆ ผู้คน เมตตาปราณี ก็ฝันแค่เพียงเท่านี้ ผิดหรือไร
มีโน้ตสูงที่สุดต่ำที่สุดเนี่ยเป็น range ที่กว้างกว่าคนร้องปกติเขาจะร้องเป็นที่ถ้าคุณร้องเวลากำลังอาบน้ำอยู่ อาจจะร้องสูงไม่ถึงต่ำไม่ถึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคือต้องเป็น professional ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเนี่ยคือในบรรดา ตัวเอกทั้งหมดในเรื่องเนี่ย คนเดียวที่ ไม่ใช่นักร้อง professional เนี่ยคือนางเอกของเรา
อืม
ซึ่งทีแรกเนี่ย ผมต้องระมัดระวังว่า range ของเพลงเนี่ยจะไม่สูงไม่ต่ำเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ คือเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาก แล้วก็ เวลาตัดสินใจว่าจะทำเนี่ยทำได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ จะปรากฏว่า ในที่สุดเนี่ยเขาเป็นคนที่ร้องเพลงได้เก่งที่สุดในบรรดาพวกนี้คนหนึ่ง ในบรรดานักร้องพวกนี้คนหนึ่งทั้งที่เขาไม่ได้ตอนที่มาใหม่ๆนี้ไม่ได้เป็นนักร้อง professional นะครับคืออันนี้น่าสนใจมาก แต่มันมีสองอย่าง ที่ช่วยเขาคือเขาก็ ขยันมากๆ แล้วก็มีคนช่วยสอนเทคนิคเขาเยอะแล้วเขาก็แบบเรียนได้ในเวลาอันสั้น แล้วก็ในเวลาเดียวกันผมก็พยายามที่จะให้ไม่ให้ดนตรีของเขาเนี่ย ใช้เทคนิคที่ต้องเรียนเป็นปีกว่าจะร้องได้
ตอนร้อง ที่
ก็คือสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือเสียงเขาเนี่ยเหมือนเด็ก นะคือเป็นเสียงที่ไม่มี vibrato คือเสียงไม่ค่อยสั่น ไม่เหมือนผู้ใหญ่อะไรเสียงเขาตรงมาก แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมากคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ หูดี เพราะเขาร้องไม่เพี้ยนเลย ผมว่าคนจะแปลกใจมากว่า ร้องได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ร้อง ดีมาก คือคุณอาร์มเนี่ย เป็นคนที่ในเรื่องเนี่ยเป็นคนที่อยู่อเมริกามานาน แล้วก็เรยาเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งไปอยู่ แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษของคุณเรยาเนี่ย accent เหมือนคนอเมริกันมากกว่า นิดหน่อย <laughs> ก็เลยไม่ต้องมีการ train เรื่อง accent ด้วย ก็จริงๆแล้วเนี่ยบทเพลงของทุกคนเนี่ย แต่งโดยที่รู้แล้วว่าใครจะเป็นคนร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นจะต้องพัฒนานักร้องให้ร้องเพลงพวกนี้ได้ ถึงขนาดนั้นมันเป็นว่าเพลงเนี่ย แต่งให้ใช้สิ่งที่เขาเก่งอยู่แล้วมากที่สุด
และหลังจากที่เราได้สัมผัสเพลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในละครเวทีเรยา เดอะ มิวสิคัล นะคะ สัมผัสได้เลยค่ะว่าทุกตัวโน้ต ทุกเนื้อร้องทุกตัวอักษรนะคะล้วนแต่กลั่นกรองมาจากความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ ความชำนาญนะคะ แล้วก็ความปราณีตอย่างสูงมากเลยค่ะ ซึ่งละครเวทีเรื่องนี้นะคะ นอกจากคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มไปกับการแสดงของเหล่าทีมนักแสดงชั้นนำระดับประเทศไทยแล้ว ก็ยังจะเต็มอิ่มไปกับเพลงต่างๆ ดนตรีเพราะๆต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นบนละครเวทีเรื่องนี้ด้วย คุณผู้ชมที่ยังไม่มีบัตรอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ปิ๊งต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ Break a Leg ตอนพิเศษ Reya The Musical ยังเหลืออีก 2 ตอนอย่าลืมติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะมีข้อติหรือเสนอแนะ ก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ หรืออยากจะเข้ามาทักทายปิ๊งและทีมงาน Break a Leg ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook แล้วก็ search หาคำว่า Break a Leg ตามด้วย Mango TV ไปกดไลค์ค่ะ แล้วเราก็คุยกันได้เลย หรืออยากจะไปชมรายการย้อนหลังของรายการ Break a Leg นะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ www.mangotv.tv ค่ะ วันนี้ปิ๊งต้องขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมและตื่นเต้นกันอีก อย่าลืมติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่คอยสอนอยู่ทุกคืนวัน ที่นี่นั่นไม่ใช่บ้าน ต้องระวัง เขารำคาญ ต้องอยู่อย่างเจียมเนื้อตัว อีกนานไหมต้องทนอย่างนี้ ชีวิตที่ช่างน่ากลัว คนจ้องเหยียดยามกันทั่ว เป็นเพราะเรานี่ผิดอย่างไร จึงอยากเพียงฝันใฝ่ ให้เราได้พบสิ่งดีๆ ผู้คนเมตตาปราณี ก็ฝันแค่เพียงเท่านี้ ผิดหรือไร